ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ผีอาจทำเงิน 300 ล้านปอนด์หากขายแข้งตัวจริง 8 ราย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจทำเงินได้มากกว่า 300 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ หากขายนักเตะในทีมชุดใหญ่ออกไป 8 ราย ขณะที่รายงานของ The Express ระบุว่านักเตะทั้ง 3 คนที่ถูกปล่อยยืมตัวจากสโมสร อาจทำเงินได้มากพอสมควรให้กับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ มาคัส แรชฟอร์ดอาจทำเงินให้กับยูไนเต็ดได้ราว 40 ล้านปอนด์หากเขาย้ายไปอยู่กับแอสตันวิลล่าแบบถาวร ขณะที่อันโตนี่และเจดอนซานโชอาจทำเงินให้สโมสรได้ราว 65 ล้านปอนด์นอกจากนี้สโมสรอาจขายนักเตะรายอื่นเพิ่มเติมซึ่งอาจรวมถึงกาเซมิโร่และแฮร์รี่แม็กไกวร์โดยทั้งคู่เหลือสัญญากับทีมอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น อันเดโอนานา อาเรนโดกานาโช และค็อบบี้ ไมนู อาจเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่แมนเต็ดตัดสินใจที่จะขายออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเฉพาะกองกลางทีมชาติอังกฤษที่อาจทำเงินเข้าสโมสรได้มากถึง 70 ล้านปอนด์หลังมีรายงานในช่วงที่ผ่านมาว่าทั้งสองฝ่ายอาจตัดสินใจแยกทางกัน ภายหลังการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ยังคงไม่มีความคืบหน้า มีรายงานว่าผู้เล่นหลายคนในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดปัจจุบันคัดค้านการกลับมาของเจดอนซานโชในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากพวกเขาไม่เชื่อว่าเขาจะดีพอ ซานโชย้ายไปร่วมทีมเชลซีด้วยสัญญายืมตัวเมื่อสิ้นสุดช่วงซัมเมอร์ โดยเซ็นสัญญาฉบับใหม่พร้อมเงื่อนไขซื้อขาดในราคา 25 ล้านปอนด์ตามที่เปิดเผยไปเมื่อไม่นานนี้ เชลซียังมีทางเลือกที่จะจ่ายเงิน 5 ล้านปอนด์ให้กับยูไนเต็ดเพื่อส่งแข้งวัย 25 ปีรายนี้กลับไปยังโอลด์แทฟฟอร์ดอีกด้วย มีรายงานว่ามีความกังวลอย่างมากในหมู่สมาชิกผู้ทรงอิทธิพลหลายคนในทีมแมนยูไนเต็ดเกี่ยวกับการกลับมาของซานโชตามรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์รายงานระบุว่าจุดยืนที่ตรงไปตรงมานี้ไม่ได้เป็นการปะทะกันของบุคลิกภาพ แต่ซานโชกลับถูกอธิบายว่าไม่สามารถรับมือกับความต้องการที่จะเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดได้ในช่วงที่เขาอยู่กับสโมสรครั้งแรกหลังจากย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยเงินก้อนโต 73 ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2021 ซานโชสามารถยิงได้ 9 ประตูในพรีเมียร์ลีกและทำแอสซิสต์ได้ 6 ครั้งในระยะเวลาเพียง 2 ฤดูกาลเศษก่อนที่เขาจะถูกเอริกเทนฮากไล่ออก โค้ชชาวดัตช์วิจารณ์การทำงานของซานโชในสนามซ้อมอย่างเปิดเผย ซึ่งจุดชนวนให้นักเตะรายนี้ออกมาตอบโต้ผ่านโซเชียลมีเดีย ในที่สุดปีกรายนี้ก็ย้ายไปร่วมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยสัญญายืมตัวในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล 2023-2024 และช่วยให้ทีมจากเยอรมนีเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วแม้ว่าทีมของยูไนเต็ดจะคัดค้านแนวคิดที่จะลงเล่นร่วมกับซานโชอีกครั้ง แต่ตัวนักเตะเองก็ไม่ได้รู้สึกยินดีกับสถานการณ์ดังกล่าวเท่าไหร่นัก ในทางกลับกันซานโชกลับมีข่าวว่าต้องการกลับไปดอร์ทมุนด์ซึ่งเขาเคยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดในอาชีพค้าแข้งของเขา สโมสรบุนเดสลีกาจะจ่ายเงินซื้อซานโชได้หรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ดอร์ทมุนด์จะต้องลดค่าใช้จ่ายในการย้ายทีมลงหากพลาดการไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเนื่องจากดอร์ทมุนด์อยู่ในครึ่งล่างของบุนเดสลีกา และตกรอบเดเอฟเบโพคาวหนทางเดียวที่เหลือในการผ่านเข้ารอบการแข่งขันระดับยุโรปของดอร์ทมุนด์คือการคว้าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ของพวกเขาถือเป็นตัวเต็งแมนยูไนเต็ดจำเป็นต้องขายซานโชในราคาอย่างน้อย 14.58 ล้านปอนด์เพื่อหลีกเลี่ยงการขาดทุนตามการคำนวณของ MEN ขณะที่เชลซีก็ต้องการเงินจำนวนมากกว่านี้หากพวกเขาตัดสินใจซื้อกองหน้ารายนี้ในราคา 25 ล้านปอนด์ แมนยูแย่งตัวเซนเตอร์แบ็กจากทีมคู่แข่งในพรีเมียร์ลีก 45 ล้านยูโรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ตกเป็นข่าวว่าสนใจในตัวกอนซาโล อินาซิโอกองหลังของสปอร์ติ้งลิสบอนตามรายงานจากประเทศโปรตุเกสอินาซิโอได้รับมอบหมายให้ลงเล่นในลีกสูงสุดให้กับสปอร์ติ้งเป็นครั้งแรกโดยรูเบน อโมริมหัวหน้าโค้ชคนปัจจุบันของยูไนเต็ดแต่กองหลังวัย 23 ปีรายนี้ก็อยู่ในเรดาร์การย้ายทีมของสโมสรมานานก่อนที่ผู้จัดการทีมจะมาถึงด้วยซ้ำย้อนกลับไปในเดือนมิถุนายนเมื่ออโมริมเพิ่งพาทีมลิสบอนคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกสได้มีรายงานว่าทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลกำลังจับตาดูอินาซิโอที่ได้ลงเล่นในเกมลีกสูงสุดของสโมสรเกือบทุกเกมในฤดูกาลนั้นยกเว้นเพียง 2 เกมเท่านั้นไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเกิดขึ้นเนื่องจากสุดท้ายแล้วแมนเต็ดเลือกเลนี่ โยโรอย่างไรก็ตามความสนใจของพวกเขาที่มีต่ออินาซิโอไม่ได้ลดลงตามรายงานของอาโบลาสื่อในโปรตุเกสอ้างว่าแมนยูไนเต็ดให้ความสนใจเซนเตอร์แบ็กรายนี้มาเป็นเวลานานแล้วและเผยว่าสโมสรอื่นๆในอังกฤษที่ไม่ได้เปิดเผยชื่อก็สนใจเช่นกัน รายงานยังเน้นย้ำว่าสปอร์ติ้งได้ชี้แจงอย่างชัดเจนแล้วว่าจะไม่ขายอินาซิโอด้วยค่าตัวต่ำกว่า 45 ล้านยูโร เงินจำนวนเล็กน้อยนี้สอดคล้องกับรูปแบบใหม่ของแมนยูไนเต็ดที่ให้ความสำคัญกับนักเตะดาวรุ่งที่ค่าตัวและเงินเดือนต่ำกว่าก่อนจะพัฒนาฝีเท้าให้ดีขึ้นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแนวทางนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นโมเดลบรูโน่ตามชื่อกัปตันทีมบรูโน่ แฟร์นันด์ผู้เป็นกำลังสำคัญของแมนยูไนเต็ดซึ่งย้ายมาจากสปอร์ติ้งเมื่อต้นปี 2020 โดยเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่สโมสรซื้อตัวได้สำเร็จบังเอิญว่าอินาโชได้รับการเป็นตัวแทนโดยมิเกล ปินโยซึ่งบังเอิญเป็นตัวแทนเอเย่นของแฟร์นันด์มีการเตรียมพื้นที่สำหรับการรับสมัครผู้เล่นแนวรับในช่วงซัมเมอร์เนื่องจากคาดว่าจอห์นนี่ อีแวนและวิกเตอร์ ลินเลิฟซึ่งมีอาการหงุดหงิดมากขึ้นเรื่อยๆจะออกจากแมนยูไนเต็ด อินาซิโอไม่ใช่เป้าหมายในแนวรับเพียงคนเดียวของสโมสรยูซุฟ อักซิเซกของเฟเนบาเช่ก็ตกเป็นข่าวว่าจะย้ายไปโอลด์แทรฟฟอร์ดเช่นกัน อย่างไรก็ตามกองหลังวัยรุ่นผู้ซึ่งโชเซ่ มูรินโญ่เปรียบเทียบกับราฟาเอล วารานยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการพัฒนาตัวเอง เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วอินาซิโอเป็นผู้เล่นประจำทีมชาติโปรตุเกสชุดใหญ่และลงเล่นให้กับสปอร์ติ้งไปแล้วกว่า 200 นัดยังต้องรอดูว่าเขาจะรักษาสถิติอันยอดเยี่ยมนี้ต่อไปในฤดูกาลหน้าได้หรือไม่ เบนจามิน เซสโกตัดสินใจเลือกจุดหมายปลายทางในการย้ายทีมท่ามกลางความสนใจของอาร์เซนอล เชลซี และแมนยูไนเต็ด มีรายงานว่าเบนจามิน เซสโกกองหน้าของอาร์เบไลป์ซิกกำลังมุ่งความสนใจไปที่การย้ายไปยังพรีเมียร์ลีก โดยมีอาร์เซนอล เชลซี และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในกลุ่มที่สนใจเขา เซสโกตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะชั้นนำของยุโรปมาโดยตลอดตั้งแต่สมัยที่เขาอยู่กับเรดบูลเซาบวกในออสเตรีย และความตื่นเต้นที่รายล้อมตัวดาวเตะวัย 21 ปีรายนี้ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆระหว่างช่วงเวลาที่เขาค้าแข้งอย่างโชกโชนในเยอรมนีซึ่งซัดไปแล้ว 35 ประตู 8 แอสซิสต์จากการลงสนาม 78 นัดในทุกรายการ คาดว่าตอนนี้เซสโก้จะก้าวไปสู่ขั้นตอนต่อไปในอาชีพการงานของเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ และจะมีคนสนใจเขาอย่างแน่นอน บิลระบุว่านอกเหนือจากความสนใจจากพรีเมียร์ลีกแล้ว เขายังได้รับความสนใจจากเอซีมิลานและไบเยิร์นมิวนิกซึ่งเป็นทีมร่วมบุนเดสลีกาเช่นกัน โดยพวกเขามองว่าเขาอาจเป็นทายาทระยะยาวของตำแหน่งของแฮร์รี่เคนในทีมได้ความแข็งแกร่งของพรีเมียร์ลีกคือสิ่งที่มีอิทธิพลต่อเซสโก โดยเขาจะสนับสนุนการย้ายไปเล่นในลีกสูงสุดของอังกฤษ เมื่อพิจารณาตัวเลือกของเขาในช่วงสิ้นสุดฤดูกาล อาร์เซนอล เชลซี และแมนยูไนเต็ดต่างก็ชื่นชอบเซสโกเป็นอย่างดี และคาดว่าทั้ง 3 ทีมจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้อันดุเดือด เพื่อแย่งชิงกองหน้าทรงคุณค่าหลายคนของยุโรปนอกจากเซสโก้แล้วทั้ง 3 คนยังตกเป็นเป้าหมายของวิกเตอร์โอซิมเฮนแห่งนาโปลี วิกเตอร์เกียวเคเรสแห่งสปอร์ติ้งลิสบอน และอเล็กซานเดอร์อีซักแห่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ด แต่การแข่งขันอย่างหนักเพื่อชิงกองหน้าชื่อดังในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ยังทำให้เกิดความสนใจในตัวเลียมเดลาฟแห่งอิปสวิชทาวน์ ฮูโกเอกิติเก้แห่งไอทัคแฟรงก์เฟิร์ต และโจนาธานเดวิดแห่งลีวรวมถึงคนอื่นๆอีกด้วย การทำงานเพื่อประโยชน์ของเซสโก้ถือเป็นราคาที่สมเหตุสมผล เมื่อเทียบกันโดยค่าฉีกสัญญาปัจจุบันอยู่ถึง 70 ล้านยูโรแต่ก็อาจเพิ่มขึ้นสูงถึง 80 ล้านยูโร หากกองหน้าชาวสโลวีเนียรายนี้บรรลุเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับผลงานมากกว่านี้ รายงานล่าสุดยังอ้างว่าไลป์ซิกพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอราว 70 ล้านยูโร ไม่ว่าเงื่อนไขการปล่อยตัวของเขาจะเป็นอย่างไรก็ตาม ในตอนนี้ความสนใจของเซสโก้ยังคงอยู่ที่การจบฤดูกาลกับไลป์ซิกและการต่อสู้เพื่อรักษาตำแหน่งใน 4 อันดับแรกของบุนเดสลีกา โดยการตัดสินใจที่แน่ชัดเกี่ยวกับอนาคตของเขาจะถูกเก็บเอาไว้จนกว่าจะถึงฤดูร้อน โรมาโนยันวิลล่าเอาจริงเซ็นแรดฟอร์ดถาวร ฟาบิโซ โรมาโนนักข่าวชื่อดังด้านการตลาดซื้อขายระบุว่าแอสตันวิลล่าต้องการเซ็นสัญญาถาวรกับมาคัสแรดฟอร์ด นักข่าวชื่อดังให้สัมภาษณ์กับรายการ Market Madness ของ Give Me Sport ว่าแผนการของวิลล่าในการเซ็นสัญญาถาวรกับแรดฟอร์ดนั้นสำคัญมากโรมาโนระบุว่าการเงินของวิลล่าเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งในการตัดสินใจว่าจะเปิดใช้งานออปชั่นซื้อตัว 40 ล้านปอนด์หรือไม่ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนักข่าวคนดังเชื่อว่าแรดฟอร์ดจะอยู่กับวิลล่าต่อหลังจบฤดูกาล 2024-2025 โดยรวมแล้วแอสตันวิลล่ามีความสุขมากกับมาคัส แรดฟอร์ด โรมาโน่กล่าว ดังนั้นในกรณีใดๆก็ตามผมไม่คิดว่าหากพวกเขาตัดสินใจเปิดใช้งานเงื่อนไขซื้อตัว 40 ล้านปอนด์แล้ว พวกเขาจะขายผู้เล่นอีกครั้ง ดังนั้นในกรณีนั้นผมมองว่ามาคัส แรดฟอร์ดจะอยู่กับแอสตันวิลล่าต่อไป และมีโอกาสที่จะทำอะไรบางอย่างกับสโมสรในระยะยาว สิ่งที่ผมพูดได้เกี่ยวกับมาคัส แรดฟอร์ดก็คือการเข้าใจว่าสถานการณ์ทางการเงินของแอสตันวิลล่านั้นสำคัญมาก ตอนนี้พวกเขาโฟกัสที่รอบก่อนรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกและดูว่าตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกจะเป็นอย่างไร ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงสิ้นสุดฤดูกาลนั่นจะสำคัญมาก และหลังจากนั้นเราต้องมาดูว่าสถานการณ์ทางการเงินจะเป็นอย่างไร หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระ